พี่น้องครับ ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้า ต้นตะลิงปิง ยังอยู่อยู่ครับพี่น้อง เป็นหยังคือว่าจั่งซั้นวะติ มื้อวานเนี่ยอาจารย์คมนะครับ พาสายัณไปธุระจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ไปคุยเรื่องงานทีวีนี่ล่ะ แต่ว่าพายุเข้าพี่น้องเอ้ยครับ อยู่กาฬสินธุ์มื้อคืนนี่ครับ ว่ามันสิ เฮือนสิพังไปเกือบทุกหลังครับ แต่ว่ากับพานดันกลับคืนมาครับ ว่าสินอนอยู่พุ้น มันบ่ได้เอาเสื้อผ้าไปเปลี่ยน เรื่องเสื้อผ้าเปลี่ยนก็บ่มีปัญหาดอกพี่น้องครับ นุ่งตัวเก่าก็ได้ดอก ปัญหาคือบ่มีค่ารีสอร์ท บ่มีค่าโรงแรมพัก ก็เลยพานดันมา มาฮอดหนองหานครับ ว่ามันสิแฮงคือกาฬสินธุ์กะ ฝนก็ตกอยู่แต่บ่แฮงปานใดครับ ก็เลยมาเบิ่งต้นตะลิงปิงเจ้าของ กลับมาฮอดตี 2 พี่น้อง กลับมาฮอดตี 2 แต่ว่า <laughs> บ่เป็นหยัง
บ้านนอกกินจอกกินแหน่ บ้านนอกกินจอกกินแหน่ กินต้มดอกแค กินดอกกระเจียว ป่นเขียดละอีโมตัวเดียว
บ่ได้ป่นเขียดอีโมตัวเดียวดอกพี่น้องครับ ป่นปลาตัวเดียว พี่น้องมากินข้าวนำกันครับ มากินข้าวงายนำกัน แต่ว่าสวยแล้วล่ะ สิเที่ยงแล้วล่ะครับ กินข้าวงายกับหยังวะติ กินข้าวงายกับป่นปลานี่แหละพี่น้อง ป่นปลาแล้วก็ต้มดอกกระเจียวครับ ดอกกระเจียวซื้อมาตั้งแต่ห้วยเม็กครับ เทิงภูเขามื้อวานนี่ครับ กับสายัณนะครับ แล้วก็มีจักจั่น แต่ว่าจักจั่นมาฮอดบ้านตายพอดีครับ ขนาดใส่ถุงด่างเขียวไว้ก็ตายครับพี่น้องครับ บ่เป็นตากินดอก เป็นตากินแน่ตั้งแต่ดอกกระเจียวครับ มาพี่น้องครับ ผู้ใดท่านได้กินข้าวนะครับ มากินข้าวนำอาจารย์คมเด้อครับ อันนี้คือป่นปลาครับ ป่นปลา ป่นปลากับดอกกระเจียวครับพี่น้อง มาพี่น้อง มาที่นี่ กินข้าวนำกันครับ เสียงโรงสีนะครับ ลุงมันสีข้าว มีใบพลูคาวพี่น้อง นี่แม่บ้านมันเก็บอยู่เฮียนดอก หลังบ้าน กินกับลาบปลาขนาดนี้ครับแซ่บขนาด มีผักเกษตรหน้าบ้านเนี่ย ยอดมัน หน่วยบ่ยั้งดอก เขาเจ้าผ่านไปผ่านมาเขาเจ้าก็ขอ <laughs> ขอผักเกษตรนี่เด้อ เก็บเอาโลดว่าแต่จะหานต้นมันซั่นดอก พอกินอยู่พี่น้องครับ ของแสลงครับ ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวขาวว่า หวานดี วันก่อน มาใกล้เลย ได้จักจั่น แต่ว่าจักจั่นตายแล้วพี่น้อง มันบ่เป็นตากินดอก มันตาย เอาไปขั่วกะเป็นโบโบโตมันครับพี่น้อง มันเป็นตัวเป็น ตัวเป็นๆ ก่อน มาแจะปีตำใส่บักม่วงกับพอกินนะครับ เขาเอิ้นก้อยจักจั่น ดอกเจียว อิ่มแล้วพี่น้องมาที่นี่ อิ่มแล้ว บางคนมันก็แกงใส่หน่อไม้สดพี่น้องครับ แกงใส่หน่อไม้สดก็แซ่บคือกัน ลวกกินกับป่น กับแจ่ว กับแดบวางก็แซ่บคือกันครับ มันคือดอกกระเจียว ทางหนองหานบ่ใครเห็นดอก หนองหานเห็นอยู่ดอกหวานครับ แต่ดอกกระเจียวมันอยู่เทิงโคกนะพี่น้องครับ อยู่เทิงโคกเทิงเขา มันแสลงมันแซ่บตั๊ว แซ่บอยู่ เฮ็ดบ่ได้อย่างเดียวพี่น้อง บ่ทันเห็นเขาเจ้าเฮ็ดก็คือคั้นส้มแค่นั้นล่ะ อิ่มแล้วครับ บัดนี้เนี่ย พ้อกันคลิปหน้าเด้อ หามากินนำกันพี่น้อง ไปแล้วครับ บ๊ายบาย